สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องรักชาติศาสนาและ และ เรื่องรักชาติยึดมั่นในศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แบ่งเป็นสามเรื่องคือ หนึ่ง การปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติ สอง การปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงการยึดมั่นในศาสนา สาม การปฏิบัติตนที่แสดงถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ทีนี้ เราจะมีแบบแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนร่วมทำกับครูด้วยนะคะ หน่วยที่สองเรื่องรักชาติยึดมั่นในศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ทีนี้ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูก เพียงคำตอบเดียวนะคะ ข้อที่หนึ่งภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องใด กระตุ้นให้คนดูเกิดความรู้สึกรักชาติ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ นักเรียนช่วยกันตอบหน่อยนะคะ อ่า ถูกต้องนะคะ บางระจันนะคะ ข้อที่สอง เมื่อเราได้ยินเพลงชาติเราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนทุกคนลองช่วยครูช่วยกันตอบนะคะ ตอบว่าอะไรคะ ตอบว่าเดินตามปกติไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ครูเฉลยให้ คือหยุดยืนตรงจนกว่าเพลงจะจบนะคะ ข้อข้อสามนะคะนะคะ ใครแสดงออกถึงความรักชาติได้ ถูกต้องเหมาะสมเหมาะสมที่สุดนะคะ ทีนี้นักเรียนลองตอบนะคะ ว่าข้อไหนถูกต้องถูกต้องนะคะ เออข้อคอควายนะคะ แป้งปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ใครปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่แสดงออกถึงความรักชาติ นักเรียนลองช่วยกันตอบนะคะ นักเรียนตอบข้องูไม่ถูกนะคะ ชอบทำสาสารคดีเรื่องทหารกล้ารั้วของชาติส่งอาจารย์ไม่ใช่เป็นแสดงเป็นแบบแสดงความรักชาตินะคะ ที่ถูกคือชายใช้เครื่องปรับอากาศประหยัดไฟเบอร์ห้าคือช่วยช่วยรัฐประหยัดพลังงานนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ต่างจากศาสนาที่ตนนับถือ เราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะเหมาะสม คือ ทำกิจกรรมต่างๆของศาสนาด้วยความเคารพและให้เกียรตินะคะ คือเราอย่าไปดูถูกศาสนาอื่นนะคะ เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะ ต่อไปนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ มีสถาบันหลักของสังคมไทยก็มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ทีนี้ เรามาร้องเพลงบทอาขยานค่านิยมหลักสิบสองประการนะคะ บทอาขยานนี้ครูจะร้องให้ฟังหรือนักเรียนก็ช่วยกันร้องตามครูไปด้วยนะคะ เพราะนักเรียนบางคนอาจจะเคยร้องมาสมัยเรียนประถมแล้วนะคะหนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติหกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชาแปดรักษาวินัยกฎหมายไทยเก้าปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจสิบสองไซเรียนคิดอะไรให้ส่วนรวม ร้องจบแล้วนะคะ ต่อไป ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของสังคมไทยนะคะ ทั้งสามสถาบันนี้ต่างช่วยเกื้อหนุนเกื้อหนุนค้ำจุนและสังคมดำรงอยู่คู่กับสังคมสังคมไทยตลอดมานะคะทำให้สังคมดำรงอยู่ได้ในฐานะที่เป็นคนไทยเราจึงในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราจึง ต้องปฏิบัติตนเพื่อแสดงออกถึงความรักชาติการยึดมั่นในศาสนาการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาตินะคะเช่นนักเรียนแสดงออกถึงความรักชาติทำด้วยการปฏิบัติตนดังนี้หนึ่งเรียนรู้ความเป็นมาของชาติซึ่งจะทำให้รู้สึกรักหวงแหนและภาคภูมิใจในความเป็นไทยคือ ข้อสองยืนตรงและเคารพธงชาติเมื่อได้ยินเพลงชาติและไม่เหยียบไม่เหยียบย่ำธงชาติไทยนะคะไม่ดูถูกธงชาติของตัวเองนะคะต่อไปร้องเพลงชาติและเพลงปลุกใจให้รักชาติเพลงรักชาติก็เพลงปลุกใจเช่นเพลงสยามนุสติเพลงรักเมืองไทยนะคะดังนี้เราจะต้องร้องเพลงปลุกใจเพื่อทำให้ตัวเองรักชาตินะคะ ต่อไปข้อที่สี่เข้าร่วมและมีส่วนร่วมในวันสำคัญของชาติเช่นวันจักรีวันรัฐธรรมนูญวันแม่แห่งชาติวันพืชมงคลนะคะเราจะต้องมีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมของวันสำคัญของชาตินะคะต่อไปข้อที่ห้าเป็นพลเมืองดีของชาติเช่นตั้งใจเรียนเพื่อนำความรู้มาปฏิบัติมาพัฒนาชาติช่วยประหยัดพลังงานนะคะต่อไปข้อที่หกรณรงค์ใช้สินค้าไทยและสินค้าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์คือใช้สินค้าไทยมันมันจะทำให้เราได้สินค้าราคาถูกและช่วยช่วยให้ประเทศชาติของเราช่วยให้ประเทศของชาติของเรามีรายได้ด้วยนะคะและสินค้าก็ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นไม่ลอกเลียนแบบของคนอื่นนะคะต่อไป ข้อที่เจ็ดนะคะ ผลิตและเผยแพร่สื่อหนังสั้นสารคดีเพลง งานศิลปะแสดงความรักชาตินะคะ ต่อไปข้อที่แปดรู้รักสามัคคีในการอยู่ร่วมกันในชาติคือทุกคนจะมีความสามัคคี เพราะสามัคคีเท่านั้นจะทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคได้นะคะทำงานสำเร็จลงได้นะคะ ต่อไปทีนี้ ต่อไปเป็นสรุปความรู้ เออไม่ใช่นะคะ โทษที ต่อไปจะเป็นแบบฝึกนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดว่า สมมุติว่าปุ้มไปทัศนะ เป็นกิจกรรมใครปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาตินะคะ เช่น ปุ้มไปทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์ความเป็นมาของชาติไทย อันนี้นักเรียนว่าเป็นการปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติไหมคะ ครูว่าเป็นนะคะ นักเรียนว่าเป็นไหม เออ นักเรียนตอบว่าบางคนตอบว่าเป็นก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่านักเรียนไปทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์ ความเป็นมาของชาติไทยก็คือรู้ประวัติความเป็นมาของชาติไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองลินผลิตผลิตสารคดีวิถีชีวิตสัตว์ป่าในไทย อันนี้ไม่ถูก อันนี้นักเรียนว่าถูกไหมคะ ผิดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปทำลายสัตว์ป่าของไทยนะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นการปฏิบัติที่ ที่การปฏิบัติที่แสดงออกถึงความรักชาตินะคะ ต่อไปนิดฝึกร้องเพลงสามัคคีชุมนุมจนร้องได้อย่างคล่องแคล่ว อันนี้เป็นการ เป็นการปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาตินะคะ ถูกต้องเพราะว่าเพลงสามัคคีชุมนุมทำให้เรามีความสามัคคีและนักเรียนก็จะฝ่าฟันอุปสรรคและทุกอย่างทำงานสำเร็จลงได้นะคะ ต่อไปแก้วสวมใส่ผ้าซิ่นไปร่วมงาน ต่างๆเป็นประจำ อันนี้ก็อนุรักษ์ของไทยคือใช้สินค้าไทยนะคะ คือแก้วสวมใส่ผ้าซิ่นไปร่วมงานต่างๆเป็นประจำนี้ก็ถูกนะคะ เป็นการแสดงออกถึงความรักชาตินะคะ ต่อไป ทีนี้สรุปความรู้นะคะ สรุปความรู้นะคะ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันและพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสถาบันหลักของสังคมไทย เราในฐานะที่เป็นคนไทยเราต้องปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา การยึดมั่นในศาสนาและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงความรักชาติสามารถทำได้หลายวิธีเช่นได้แก่เรียนรู้ความเป็นมาของชาติ คือรู้ประวัติความเป็นมาของชาติว่าเราเรามีความประวัติเป็นมาอย่างไรนะคะ ยืนตรงและเคารพธงชาติร้องเพลงชาติและเพลงปลุกใจให้รักชาติ คือเพลงสามัคคีชุมนุมเพลงอะไรก็ได้นะคะ เพลงรักเมืองไทย เพลงรักเมืองไทยหรือเข้าร่วมและมีส่วนร่วมในการในวันสำคัญของชาติเป็นพลเมืองดีของชาติรณรงค์ใช้สินค้าไทยและสินค้าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อหนังสั้นสารคดีเพลง งานศิลปะแสดงความรักชาตินะคะ รู้รักสามัคคีนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้นะคะ คือต่อไปเราจะพบกันในเรื่อง คือจะมอบหมายงานให้นักเรียนไปอ่าน เรื่องเอ่ออะไรนะ การปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงการ การยึดมั่นในศาสนานะคะ ให้นักเรียนไปอ่านนะคะ มอบหมายงานนะคะ เราบ๊ายบายนะคะ จบนะคะ